สวัสดีค่ะ ช่างนิวนะคะ วันนี้จะพามาดูปืนยิงปลานะคะ ตัวนี้จะเป็นปืนยิงปลาราคา 1,990 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นรางกลมนะคะ หน้าตัดรางจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะรางกลม ปีกจะเป็นปีกอลูมิเนียมนะคะ ขาจับท่อสแตนเลสนะคะตัวนี้ สวยมากเลยค่ะ ไกจะเป็นไกสแตนเลสนะคะ รุ่น Easy Lock นะคะตัวนี้ อุปกรณ์ของแถมก็ให้ไปเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่นะคะ ครบชุดพร้อมยิงเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะเนี่ย ครบชุดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปีกอลูมิเนียมนะคะ ราคานี้ส่งฟรีปลายทางเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็จะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ โทรสอบถามได้เลยนะคะ โทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ 1,990 บาทนะคะ ส่งฟรีปลายทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ